และจุดนี้ก็คือเกาะมุกนะคะ Unseen ของจังหวัดตรังเลยค่ะ ภายในมีถ้ำมรกตสวยงามมากรู้สึกเก็บภาพมาฝากค่ะ
เราสามารถเข้าไปได้จากปากทางเข้าซึ่งเป็นโพรงเล็กๆ โดยการว่ายน้ำจับเชือกลอยคอเข้าไปเป็นระยะทางราวๆ 80 เมตร เมื่อพ้นจากปากถ้ำออกมาอีกด้านหนึ่งจะเห็นหาดทรายขาวสะอาด ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชัน หากเรามองขึ้นไปเหมือนเรายืนอยู่บนปล่องภูเขาไฟค่ะซึ่งสาเหตุเกิดจากการยุบตัวของหินปูน จนได้ชื่อว่าเป็นถ้ำมหัศจรรย์กลางทะเล ที่นี่เข้าได้เฉพาะช่วงน้ำลงเท่านั้นค่ะ มีต้นไม้ที่เกาะอยู่ตามหน้าผาสูงชัน บางต้นมีขนาดใหญ่มาก ถ้ำมรกตตั้งอยู่บนเกาะมุก ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็น Unseen in Thailand แห่งเมืองตรังค่ะ
เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย